ที่จังหวัดพิษณุโลกก็จัดงานวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2557 นะครับเพื่อเสริมสร้างความรู้และปลูกฝังหลักการวิธีการสหกรณ์ให้กับเยาวชน ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1นายวัฒนกันพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2557 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงริเริ่มโครงการกิจกรรมนักเรียนเพื่อเสริมสร้างความรู้และปลูกฝังวิธีการสหกรณ์ให้กับเยาวชน สำหรับบรรยากาศวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในปีนี้หลายหน่วยงานได้นำสื่อการสอนและการจัดระบบการเรียนรู้สหกรณ์มาจัดนิทรรศการให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ศึกษาเรียนรู้นอกจากนี้ยังมีการเสวนาของนักเรียนเรื่องพลิกเมืองไทยให้ผู้ใหญ่ฟังเด็กสหกรณ์นักเรียนสร้างชาติจริงหรืออีกทั้งการประกวดครูสหกรณ์ดีเด่นการประกวดสมาชิกสหกรณ์นักเรียนดีเด่นการประกวดเรียงความการสหกรณ์ทางด้านของนายประสบสุขดีอินรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1เปิดเผยว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานส่งเสริมให้เยาวชนได้รู้จักการออมจะออมมากออมน้อยไม่สำคัญแต่เป็นการฝึกนิสัยให้เด็กรู้จักเก็บประหยัดและรู้คุณค่าของการออมทรัพย์
สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์พิษณุโลก
ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก หัวหน้าส่วนราชการท่านเจ้าหน้าที่ ที่รักทุกท่านครับ ได้รับมอบหมายจากท่านระพีของบุพกิจท่านผู้การจังหวัด
หมดเวลาของรายการข่าวท้องถิ่นนะครับลาท่านผู้ชมไปด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทที่ว่าทีโรจะพละวาสาธุผู้บริหารฉลาดและเข้มแข็งจึงจะดีวันนี้เวลาของรายการข่าวท้องถิ่นหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทั้งทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
จากจนจะเก็บ ปืนและความตาย